จี ซี นะคะ กระจก จี ซี เป็นแบรนด์ จี ซี ค่ะ กระจกเป็นของไทยอาซาฮีนะคะ ตัวนี้จะ ขนาดจะอยู่ที่ หกสิบ แปดสิบ นะคะ หนา ห้า มิล แขวนได้สองแบบก็คือแนวตั้งและแนวนอนนะคะ มีการรับประกันจุดขอบดำนะคะ ติดตั้งง่าย นะคะ ด้านล่างก็จะเป็น สี่สิบห้าคูณหกสิบ หนา ห้า มิลเหมือนกันนะคะ รูปแบบก็จะมีเป็นตัวนี้จะเป็นเชียริม เป็นเชียริมนะคะ ความกังวานเห็นไหมคะ อาซาฮี นะคะ อันนี้ก็เป็นเจียปรี นะคะ ขนาดเท่ากัน แขวนได้สองแบบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าขอบมนทั้งสี่มุม ตัวนี้ค่ะ ค่ะ แวะมาดูได้นะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วก็บุญถาวรทุกสาขานะคะ ตอนนี้จะเป็นเป็นเฟรมมีกรอบ ตัวนี้นะคะ พี เอส บวกโฟมน้ำหนักเบากันชื้นกันเชื้อรานะคะ แขวนได้สองแบบเหมือนกันเบามาก เห็นไหมคะ เบาสุดๆ อ่ะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก็เป็น อีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น พี เอส บวกโฟมเหมือนกันขนาด เจ็ดสิบคูณเก้าสิบ นะคะ หนา ห้า มิลเหมือนกัน นะคะ แขวนได้สองแบบคือแนวตั้งและแนวนอนนะคะตะขอแขวนด้านหลังไม่เป็นสนิมแน่นอนนะคะ แล้วก็มีขนาดด้านล่างอีกนะคะด้านแบบกลางๆนะคะ ตัวนี้สวยหรูดูแพงแนวทวีภพเลยค่ะลูกค้า หลุดไปจากอีกทวีปหนึ่งได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบเก้าสิบ นะคะ เป็นกรอบอลูมิเนียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบา นะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ แขวนได้สองแบบเหมือนกันแนวตั้งและแนวนอนนะคะ มีสองสีแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ หกสิบคูณร้อยยี่สิบนะคะ แขวนได้สองแบบเหมือนกันแนวตั้งและแนวนอน รับประกันจุดขอบดำนะคะ ด้านหลังเป็นตะขอแขวนแบบกล่องอลูมิเนียม นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือกระจกไฟหลุดไปกระจกไฟเลยนะคะ ตัวนี้ ออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าสูง หนึ่งร้อยห้า นะคะ ระบบไฟมีสามสี นะคะ แล้วก็ได้รับมอกนะคะ ติดมีสายดินไม่ช็อตถึงตัวลูกค้าแน่นอนนะคะ กันน้ำแล้วก็ได้รับมอกผ่านการตรวจสอบจริงนะคะ แวะเข้ามาดูได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีราคาเซลล์ด้วยมีโปรโมชั่นแผนกด้วยนะคะ ซื้อครบ ห้าพัน ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง หนึ่งหมื่นลด สามร้อยห้าสิบ สองหมื่นลด เก้าร้อย นะคะ แล้วก็จะ มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้แบบใหม่ เป็น หกสิบคูณแปดสิบ แขวนได้สองแบบเหมือนกัน แนวตั้งและแนวนอนนะคะ ตัวนี้ เป็นเหมือนแนวหน้าต่าง สวยเป็นกรอบอลูมิเนียมนะคะ แวะเข้ามาบุญถาวรได้ที่เกษตรทุกสาขานะคะ บุญถาวรเท่านั้นนะคะ ไม่มีแบรนด์อื่นนะคะ สนใจแวะมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค จริงๆอ่ะพี่ถ้ามีทีมบริษัทอะหนูว่ายอด